ว้าวมันจะขึ้นให้เราไปดูใกล้ๆสิ มามามา <laughs> ไหน ไหนไหนไหน
ดู
หนึ่งหนึ่งไปเต้มาด้านไงโคม โอ้ยลมมากเลยจะขึ้นไหมเนี่ย อืมมันลมแรงจัง
ลมแรงเสียมันให้ไฟมันอ่ะ
โอ้ยติดตรงไงเนี่ย ลมแรงลมแรง มาแล้วลูก <laughs> ดูดูดู <laughs> จะขึ้นไหมเนี่ยเราไหม้ก่อนหรือมั้ง จะไม่ไหม้ก่อนเลย พี่เนย
ตะบัวซื้อมาจากไหนอ่ะ
เอ้ยมีแล้วกันแล้วให้มันตึงๆก่อนแล้วก็จะขึ้นนะแล้วเราร้องเอเลยนะ ไปเตยทำไม่ได้งั้นนะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
มาจับที่
ตัวมันร้อนอ่ะ
โอ้พอแล้วพอแล้วมันเข้าใกล้ไม่ได้อันตราย
ร้อนอ่ะ
มาแล้ว ขึ้นร่มเลย เฮ้ยร่มจะไว้หลามัน จะไปทางไหนเนาะนี่ เนยไปทางไหนเนาะไอ้บอยแมว
เมื่อกี้หนูเห็นตะบนปล่อยมามันมันล้มมาตรงนี้เลยตอนนั้นอ่ะ
มันเอาไปไหน ลา
ถ้ามันล้มมาตรงบ้านตรงนั้น
มามาเข้ามา
แต่ลงข้างล่างสิลงข้างล่าง
ไปเตยมา
ลงข้างล่าง เอ้ามันจะลงข้างล่าง ว้าว
เอาไม่กลัว ไม่กลัว
ไม่เตยมันมันไม่ระเบิดมันพิ้วเฉยๆ เอาหูออกเอาหูออก
ได้ได้ยังนี่ ได้ได้ยังปล่อยมั้ย โอ้ยขึ้นไม่นอนตัวนี้
ไม่ตัวอย่าง
เดี๋ยวเขาปิด
สอง สามเย้ไม่ขึ้นวะ เอาไหมเอาไหม
อาจารย์มันไม่มีเสียงมันจะปล่อยดูปล่อยดู
เอ้ยไม่ยังไม่พอไม่เคยดูดูดู
ที่นั่นที่นั่นมันไม่ระเบิด ใช่ หนึ่งสองสาม
ไปไปเตยไปแล้วไปยัง
อืม อุ๊ยเสียวจังเสียวจัง
โอ้ยไม่ขึ้นเลยว่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันต้องปล่อยมันต้องปล่อยสูงสูง
เอาเอาลอยแป๊บนึงลอยแป๊บนึงไอ้ ร้อนนะลูก
มัน
เออ
มันจะวิ่งมันจะวิ่งเป็นกลมๆ
นี่ นี่ทีนี้ดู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 ขึ้นแล้วนะทีนี้เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันจะดูดูสิ
หนึ่งสอง
ไม่ใช่
สาม ไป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 
ไม่ได้ไป
ไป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 ดูดูมามาดูเราไปเตะเร็ว ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเอาไหมเอาไหมเรา
มันจะมา
ทีนี้ไม่เหลือละทีนี้
ลุยมาดูสิ
ใหม่ไหมข้างนอก
เอา มันจะมาดูมาดูสิ
โอ้ยลมมากเลยได้ดู
มาได้
อุ๊ย ๆ วน โดน